สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ มื้อนี้เสนอเมนู ต้มเป็ดค่ะมื้อนี้ต้มเป็ดจ้า เดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ดูก่อนเนาะค่ะ ใส่อะไรบ้าง นี่คือใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวเรามาใส่มะขามเปียกเนาะค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็เมนูต้มเป็ดเนาะค่ะ ใส่ข่าตะไคร้ลงไปใส่เกลือปรุงน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็น้ำเดือดสิบนาทีแล้ว แล้วก็ใส่เนื้อเป็ดลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ ใส่เนื้อเป็ดลงไปเลย แล้วก็รอน้ำเดือดนะคะ นี่เราก็จะใส่ใบมะกรูดที่เราตากแห้งไว้ก่อน ใส่เลยไปลงไปเลยจ้ะ ตัดคาวของ เป็ดเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งกำมือเลยค่ะ ก็ขออภัยในการเสียงของน้องตั้นเนาะ เพราะว่าสามวันแล้วยังไม่มาเลยเนาะค่ะ เสียงยังไม่มา นี่ค่ะ ก็ตามลงไปด้วยมะขามนะคะ ใส่ลงไปเลยห้าหกลูกไปเลยนะคะ ทุบๆแล้วก็ลงไปเลยจ้า แล้วก็ใส่มะกอกด้วยนะคะ เพิ่มความนัว ต้มตะกี้ตะเก้าไม่ได้ส้มเนาะ เสิร์ฟส้มมะกอกนะคะเนาะ มันจังแซ่บเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่น้ำก็โอ้เดือดอย่างคักเลยค่ะ ส่วนคุณแม่เท่าก็ ย่างเป็ดเนาะค่ะ ย่างหูเป็ดกับ กับตีนเป็ดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ย่างหัวเป็ดกับตีนเป็ดตูดเป็ดเนาะค่ะ นี่ก็ ระหว่างรอรถข้าวมาเนาะจ้ะ แผนกทำอาหารก็ทำรอเนาะค่ะ ทำรอ วันนี้จัดไปสามลานเลยค่ะ วันนี้สามลานเลยค่ะ ลานของคุณแม่อีท ลานของ ผู้ช่วยธานีเนาะค่ะ แล้วก็ของ แม่ลิปค่ะ หลังจากค้างหม้อต้มเป็ดเสร็จแล้วเรียบร้อย มาเอาเข้าลงต่อ โอ้ยมือนี้สามลาน วันนี้สามลานค่ะ วันนี้สามลาน บ้านหลังนี้
คือหยัดมากคักแถลอย
ทำอะไรกินแรงนะ
เปิดพอดีไง
ทำอะไรกินแรง
ต้มสัวไก่จ้ะ
โอ้ต้มซัวไก่นะบ้านหลังนี้ ส่วนบ้านคุณแม่อีทต้มเป็ดสองตัว อยู่นี่ก็ต้มไก่สองตัว ค่ะ อ่าเสียงก็เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เสียงเริ่มมาแล้ว
อันนี้เคลียร์นี่เดียวนี่บ่
อ่า แนวควาดเดสอะ โอ้ เอาแบบมาหยัดเต็มๆแบบยกล้อหน้ามาเลยตัวนี้
พี่เปิดนี้เลย เออ
ท่องนี้ได้สี่อุ้มพอดีบะโอ้เพิ่นหมานได้ปีนี้ เพิ่นหมานปีนี้นะ
เปิดนี่เลยเฮา มันจะขาดบ่ล่ะ
นี่ฮะเปิดเลย นี่ค่ะมื้อนี้สามล้านสี่ล้านเนาะจ้ะเกี่ยวข้าวปู้บรรยากาศก็คักหนาวคักยานอาบน้ำยานได้เส้นน้ำอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้ยานได้เส้นน้ำอยู่นี่เด้เอาไม้ขัดออกวันนี้ยายนิวไม้ขัดนะไม้ขัดอ่อนนี่มันขีดนี่เออเออสันสองนะเอออ้าวควัดควัดควัด
สิได้สักสองอุ้มอยู่บ่ทั้งทุนก็ได้
ได้เข้างามเด้เอาข้าวเจ้าทั้งเบิดบ่อยู่พุ่นน่ะ
พระเจ้า เออ
เอาเต็มที่กับสองอืมเต็มที่สอง
ได้หลายอยู่ดอกอาบ่าวเดินหน้าไปหน่อยจ้า
สี่อุ้มก็ตีไปเลยร้อยห้าสิบสอบสามหกเก้าสิบสองอ๋อร้อยร้อยร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบสอบนะเพิ่นหมานเข้าบ่ปีนี้หมานเข้า
โอ้ยเราท่านที่เสียไปพุ่นเทอีเนาะ
อืม หมานเข้าคัก
สงสัยสิปลูกแห้ง
อ่าได้นำเข้าอีเตะ
บ้าว ถอยเอ้ยเดินหน้าว่าพีชจ้า
เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังไปทางหาเฮือนพู้นแล้วก็ไหลไปเลยบัดนี้น่ะ
อืม
เออ
เออเออเออนี่แหละฟุ้นดังดังสีฟุ้นสิไปตาข้าเจ้าครับตัวนี้
ตอนหน้าบ้านเสิร์หน้าบ้านเอาเอามากับค่ารถเว้นเลยคันได้ซองกะ
ทำมาใส่ สองอุ้มพอดีค่ะค่ะพอดีก็ดี
เออ
เอาบอกเฮ้ยใครเนี่ยเดินไปเลย ไปไป
ไปเลยไปเรื่อยๆ
ไปเอาอันเบ้าพ่อกันอยู่ห้าละเจ้า เอาพี่จ่อยเอาลงเลย
อย่าเอาลงม่องเดียวมันจะเมื่อยควัดถ้าเราถอยเข้ามาพี่อีแล้วก็ไหลไปพู้นเลย
เออสิไปพูดแล้วบัดนี้
เออมันสิเมื่อยควัด
เอาพี่เข้ามา
เปียกเดียวจะอีก
เอาบอก
เท่เลย
คุณแม่คุณ
ต้มเป็ดจักจางจักเค็มยังว่าเอาเลิศว่ะ
อันนั้นเอาบ้าจะพึ่งหนีเลย
ไม่ได้เลยบ่ตรง
พูดเออพูดแล้วสิเอาไปพูดแล้วบัดนี้ถอยมาเลย
เดี๋ยวไหม
มันบ่ตรง
มีเอาเอามาปุ้ย
เป็นเพอเดี๋ยวเฮาเปลี่ยนนี่มานี่อันนี้
ปิ้นมาพี่ บ้าก็โค้งไปพูดเลยเบ้า
ฟังค่อยบัดนี้เจ้าที่ที่เดินหน้า
ไปดึงดางก่อนรีบนะดึงดางออกก่อนนะ
ลงบ่คือเอาลงไปไม่ได้ท้ายที่
ขานเคเอาอะไรไปบ้านนี้เลยเบ้ามื่นยังไม่ได้เคเมื่อย
เออ
ดึงดางออกก่อน
เดี๋ยวมันเต็มนี่พอดีนะดังที่ที่ดังมาใส่
ไป
เดี๋ยวดึงดางก่อนเบ้าดึงดางก่อน
โอ้เท่านี้แล้วค่ะ
แล้วแล้วแล้วแต่แต่มื้อเสาร์นี่พุ่น
ที่เดินหน้ามานี่หน่อยนึงแล้วกันถอยหลังไปเด้อ
ตุรัดก็แล้วแล้วได้เก้าอุ้มว่าซั่น
โอ้
เพิ่นมานเด้
เดี๋ยว
จะขับเธอมานะคะเพื่อ
ได้อยู่บ่สองมั้ง
ประมาณสักคอยนี่ล่ะ
หมาน
เขามันตายเป็นเวิงเป็นเวิงอยู่ไหม ไปหมอบลงเนี่ย เออพี่ว่าได้อุ้มผู้พัวหันละอยู่นาน
จักนาที
วันนี้ไป ดวงดีนะ วันนี้นะ เราพบพญานาคสีเขียวก่อน
ฮะเซเออร์
นะ
จักนาที
เอา สามสิบวิพอ ได้ละสามสิบวิแล้วเออพอ
โอ้เลยละพ่อ เอา
นี่ค่ะ เอาเขาของ แม่ลิปดาลงเสร็จแล้วนะคะ ของคุณพ่อสายก็ตามมาที่หลังเลยเนาะค่ะ ก็ วันนี้สามลานไปเลยจ้ะ โอ้เสียงก็ไม่มี <coughs> นี่ค่ะ จัดไปสามลานเลยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ ฝากชมคลิปเป็นกำลังใจช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้ช่างเทิดน้องตั้นด้วยนะคะกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านมากค่ะกราบสวัสดีค่ะ เสียงก็ไม่รู้ว่าจะมาวันไหน เสียงแหบมากเลย <laughs>